สวัสดี วันนี้ เราพี่ฟ้า แต่เป็นเวอร์ชันเป็นพี่ฟ้าเวอร์ชันเด็กน้อยไง เป็นพี่ฟ้าเวอร์ชันตัวเล็กอ่ะวันนี้พี่ฟ้าเปลี่ยนจากมนุษย์ หมีเป็นมนุษย์หมูแล้วหมูอุด <laughs> เป็นมนุษย์หมูที่พี่ฟ้ามาที่นี่วันนี้ก็เพราะว่า TwilightDaycare เนี่ยเขาอัปเดตใหม่มี roller coaster ด้วยและคนชอบความท้าทายอย่างพี่ฟ้าเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยว่า จะต้องมาเย็น roller coaster นี่ไงเจอเยวโห เยี่ยมเลย ไหนดูสิ มันเย็นยังไงอ่ะ นี่เหรอขึ้นเลยเหรอแล้วยังไงต่อ ฮะเฮ้ยเฮ้ยจะตายเยวโอ้ขึ้นเยว ไหนดูข้างหน้าหน่อยโอ้ my god ลงว้าวว้าว โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ อ่ะถึงแล้วเหรออ่ะถึงแล้วเธอเนี่ยเดี๋ยวไปชวนพี่สาวไปหาพี่สาวมาเย็นด้วยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนะเรียกยศก่อนยศ นี่ เอามืดแล้วเหรอมืดไวจังเลยอ่ะ นี่ฉายสเก็ตเลย เรามีใครยอมมาเย็นกับเราบ้างไหมนะ หาคนมาเย็นด้วยค่ะ ไม่มีเลยเหรอโหทางนั้นเขาก็ยุ่งเขาก็เลี้ยงน้องน้องกันอยู่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีพี่สาวคนนึงว่างอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ย พี่สาวยืนอยู่คงเดียวเนี่ยว่างใช่ไหม อะพี่สาวหันมามองหนูหน่อยสิพี่สาว พี่สาวค่ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ เนี่ยพี่สาวว่างใช่ไหมคะ โอ้ก็ว่างอยู่นะเนี่ยพี่ก็ว่างอยู่เหมือนกันแหละนะยังไม่ได้ดูแลเด็กคนไหนน่ะ โอ้งั้นเหรอพอดีเลยนี่พี่สาวไปเล่น roller coaster กันไหมอ่ะเนี่ยอย่าเล่น roller coaster กันนะ ได้เปล่าอ่ะ มันว่าหนูอยากมีคนเย็นด้วยอ่ะมาที่นี่คงเดียวก็ไม่มีใครเย็นด้วยเท่าใหญ่เลย โอ้ได้สิได้สิ งั้นไปกันเลยไหม โอเคไปกันเลย ไปยังไงดี เดี๋ยวพี่หารถดีกว่าไหม หารถดีไหม ยศเหรอ มันไม่ไกลเท่าไหร่นะ แต่ว่าพี่เป็นพวกขี้เกียจเดินนะ <laughs> ได้เลยอายศอายาย เอารถนี้ดีไหม นี่รถคันนี้ไงไหนไหนรถคันไหนเนี่ยหรอ ใช่นี่ไงลูกมา ขึ้นเลยไหมคะ ขึ้นค่ะ ได้เลยมา นี่อ่ะขี่หลังพี่ไปเลยนะ โอ้สุดยอดเลย นี่พร้อมไหมพร้อมมากเลยค่ะ เอาละไปกันนี่นะทางนี้ใช่ไหม ใช่แล้วทางนี้แหละ อุ้ยอุ้ยสุดยอดเลยจะได้มีคนเล่นด้วยเย้ว <laughs> นี่เดี๋ยวพี่เลี้ยวเข้าไปจอดตรงนี้ก่อนนะอ่ะตีไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยว ป๊าบ ถึงแล้วค่ะ หนูเคยมาเล่นหรือยังเนี่ยฮะ ก็เคยเย้วนะเคยเย้ว เออจริงเหรอ เคยแล้วแล้วทำไมต้องให้พี่มาเล่นด้วยล่ะคะเนี่ยฮะ ก็เนี่ยหนูอ่ะจะได้มีคนเล่นด้วยไงเล่นคนเดียวมันเหงานะ แต่มันจะขึ้นได้คนเดียวละมั้งเนี่ยฮะ อ่ะ อ่ะนี่อ่ะ แล้วยังไงต่อพี่ลองขึ้นไปเล่นเร็วพี่ลองขึ้นไปเล่น อ่ะฮะ แล้วยังไง เฮ้ยพี่หายไปแล้ว อ้าวโอ้ดูเหมือนว่าพี่จะขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยดูมันเร็วมากเลย เฮ้ย นี่มัน roller coaster ผีชิงหรือเปล่าเนี่ยทำไมคนขึ้นแล้วหายไปโอ้ เฮ้ย เฮ้ยพี่สาวกลับมาแล้วเหรอ ใช่พี่กลับมาแล้วโอ้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันออกตัวเร็วมากเลยนะ โอ้ยใช่หนูยังไม่ทันขึ้นจ้วยเลยอ่ะ อ่ะงั้นเราขึ้นไปเล่นอีกรอบหนึ่งไหม แต่หนูน่าจะต้องขึ้นไปคนเดียวนะ เอางั้นเหรอโอ้ยนี่มีคนขึ้นเต็มเลยอ่ะ โอ้โอ้หนูขอขึ้นก่อนละคะป้าบ ไปเร็วสตาร์ทยศวูน เป็นไงสนุกไหมจ๊ะ สนุกมากเลยอู้ชูเลยโอ้โหอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่มองไม่เห็นเลย <laughs> โอ้ นั่นเฮ้ย หนูกลับมาแย้วพี่สาว พี่สาวหนูกลับมาแย้ว โอ้กลับมาแล้วเหรอ ใช่แย้วค่ะ นี่พี่สาวหนูอ่ะอยากไป อยากไปกินเนื้อย่างอ่ะ กินเนื้อย่างเหรอ ใช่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 พาไปหน่อยสิ อ่ะได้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  ไปกัน เอ๊ะเราต้องไปกินที่ไหนล่ะเนี่ย เนื้อย่าง พี่รู้จักแต่พายเนื้อนะ พายเนื้อเหรอ ใช่ พายเนื้อที่ดาดฟ้าอ่ะ อันนั้นก็ได้ อันนั้นก็เอา ไปไปไป โอเค งั้นไปกัน แล้วหนูชื่ออะไรล่ะฮะ โอ้ยหนูอ่ะชื่อพี่ฟ้าไงเยา พี่ฟ้าเหรอ โอ้ พี่ฟ้านี่เอง โอ้ย เล่นด้วยกันมาตั้งนานนะ พี่เพิ่งถามชื่อแหม ฝากตัวด้วยนะพี่ฟ้า เฮ้ย ฝากตัวด้วยค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอ พี่ก็ชื่อพี่ฟ้าเหมือนกัน เอ้า ชื่อพี่ฟ้าเหมือนกันเหรอ เอ้ย เจอคนชื่อเหมือนกันด้วย <laughs> เออ นี่ อ่ะ นั่นไง ที่ทำพาย นี่เดี๋ยวพี่ทำให้นะ นี่เลย โห อันนี้เหรอ ใช่ แต่ว่าเราต้องไปนั่งก่อนนะ นั่งรอแป๊บหนึ่ง โอ้ นี่ อ่ะ กินเร็ว กินเร็ว โอ้ย สุดยอด อร่อยมากเลย โอ้ย พายเนื้อ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วถักทำอะไรต่อไหมจ๊ะ หนูอยากปลูกดอกไม้ อยากดอกไม้ โอ้ ปลูกดอกไม้ อ่ะ ใกล้ๆเลย นี่ไง ทำสวน ทำอะไรทำสวน ป้าบ โอ้ย ดอกไม้สวยมากเลย นี่นะ นี่เป็นดอกไม้เขตร้อนนะ เราต้องดูแลอย่างดี ถึงอากาศจะร้อนแต่ก็ไม่ควรร้อนเกินไปอยู่ดี ต้องรดน้ำเยอะๆ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง แหละ พี่คิดว่าได้เวลาไปตรวจสุขภาพซะหน่อยแล้ว ตรวจสุขภาพอยู่ ใช่ หนูตรวจหรือยังคะ หนูยังไม่ได้ตรวจเลย อ่ะ งั้นต้องไป พาพี่ไป ไปด้วยกัน ตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาลเหรอ นี่ ที่นี่ของเราเนี่ยก็ตรวจได้เหมือนกันค่ะ ห้องพยาบาลของเรา โอ้ ได้เลย ตรวจสุขภาพ นะ อ่ะพี่เช็ค โอ้ โอเค น่าจะยังโอเคอยู่มั้งนะ โอเค ตรงนี้ดี ตรงนั้นโอเคใช้ได้ เยี่ยมไปเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรง โอเคเลย เอาละ อันดับต่อไปพี่ขออนุญาตพาเราไปเข้าคลาสเลยละกันนะคะ เข้าคลาสเหรอ ใช่แล้วค่ะ เราจะเล่นอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องเรียนหนังสือหนังหาบ้าง <laughs> เอางั้นเหรอ อ่ะ โต๊ะหน้าเลย มาพี่สอนแป๊บเดียวเสร็จ เนี่ย วิชาอะไรอ่ะเนี่ย วิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยเหรอ ก็ขอคออะไรเงี้ยเหรอ ใช่ อ่ะหนูท่อง เอาแหละอ่ะสอนเสร็จแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะต่อไปเราไปนี่ห้องสมุดกันดีกว่าห้องสมุดหนูชอบห้องสมุดมันสวย นี่ไงมาถึงแล้ว มาไหนดิไหนเลย ป้าบ อ่ะ นี่โอ้ยพี่อย่ายืนบังหน้าหนูอ๋อโทษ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  เป็นการเล่านิทานอย่างใกล้ชิดเยอะนะเนี่ย แล้วสนุกไหมล่ะสนุกค่ะสนุกมากเลย <laughs> สนุกมากเลย เอาแหละ ได้เวลาไป check up อีกทีนึงนะ check up อะไรอ่ะตรวจสุขภาพค่ะตรวจอีกแล้วเหรอทำไมตรวจบ่อยจังเลยอ่ะนั่นแหละนะ เมื่อกี้พี่ยังเช็คไม่ครบนิดหน่อย ตรวจสุขภาพเป็นไงสุขภาพดีเล็บสีชมพู <laughs> เย็บสีชมพูเยยสุขภาพดีโอเคสุขภาพดีค่ะใช้ได้เอาแหละ คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงได้เวลากลับบ้านระหว่างนี้ก็รอคุณแม่ เอ๊ะหรือคุณพ่อเอ๊ะหนูกลับยังไงคะเนี่ยใครมารับ หนูกลับเอง กลับเองเหรอกลับยังไงคะหนูก็ นั่นฉี่กลับยังไงอะ <laughs> ไม่อยู่ค่ะแต่หนูกลับเองตอนนี้ให้หนูวาดรูปได้แล้วเนี่ยเดินมาตรงนี้จะให้วาดรูปใช่ไหม โอ้ใช่แล้วค่ะอ่ะนี่วาดรูปวาดอะไรดีนะ อ่ะวาดรูปค่ะ นี่หนูวาดพี่แยะฮะพี่หน้าตาแบบนี้เหรอใช่แล้วไหมถวยออกหน้ายักษ์ฉวยหน้ายักษ์เลย โอเคสวยน่ารัก แล้วก็สุดท้ายนี้พี่ก็จะพาเราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกันนะคะ สนามเด็กเล่นมีอะไร มีรถให้เล่นเย่เย็นโยดเย็นโยดเย่เย่เย่ เนี่ยถึงยังอ่ะนี่ไงนี่ถึงแล้วเอาเลยขึ้นเลยคันนี้เลยโยกเยก โยกเยกโยกเยกโยกเยกเฮ้เฮ้สนุกจังเลยสนุกเฮ้เฮ้ เอาละวันนี้เป็นยังไงบ้าง อยู่กับพี่หนึ่งวัน สนุกค่ะสนุกมากเลย โอเคอย่าลืมรีวิวให้พี่เยอะๆด้วยนะคะพี่จะได้ค่าแรงเยอะๆ <laughs> โอ้ยเอาแหละได้เวลาแยกย้ายแล้วนะโอ้ยต้องแยกย้ายแล้วเหรอใช่แล้วอะก่อนกลับมาถ่ายรูปกับพี่ซะหน่อยละกันนะเพราะว่าวันนี้พี่สนุกมากเลยพี่อยากจะถ่ายรูปคู่กับเราสักหน่อยหน้าที่ตรงหน้า roller coaster นี่เลย อ่ะมา แป๊บนึงอ่ะยืนเดี๋ยวพี่หามุมก่อนนะ มันจะต้องมีมุมสวยๆค่ะ โอ้ยพี่ อะไรเหรอคะ นี่ มันมีชุดหมูเหมือนกันด้วยนะ ชุดหมูเหรอ ใช่พี่สาวแต่งตัวเหมือนหนูได้ไหมอ่ะ ชุดหมู อ่ะ นี่เหรอ ใช่แล้วค่ะพี่สาวชุดยอด เยี่ยม ตบมือ กูดเวยี่กูด พี่สาวฉลาดมาก <laughs> โอเค มาค่ะ ถ่ายรูปคู่กันซะหน่อย นี่ พี่น้องลูกหมูฉ่ำตัว สองตัวเองค่ะ มีหนูกับพี่ อ๋อใช่สองตัวค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องโพสท่าอะไรไหม ได้ สักท่าหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ ดีไหม อ่ะ นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวหนูโพสด้วย หนูเอาด้วย เย่ เย่ วันนี้สนุกมากเลย เอาแหละพี่กดถ่ายรูปยังอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง พี่กำลังจะกดค่ะ พี่กำลังจะกด ยูฮู พี่ถ่ายแล้ว พี่ถ่ายแล้ว เออ เรียบร้อยค่ะ เยี่ยมไปเลย ฮิฮิวันนี้อะไรวันนี้ขอบคุณพี่ชาวมากเลยนะคะ โอ้ ยินดีมากเลยค่ะ หนูก็ต้องไปแล้วเหมือนกัน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า